สวัสดีค่ะ Raatผักหลังห้องนะคะ วันนี้เราก็จะชวนเพื่อนๆมาเก็บละมุดดกๆด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นช่วงมกราเราก็ทำคลิปเก็บละมุดไปแล้วเนาะก็ช่วงนี้นะคะเนี่ยค่ะ ก็จะติดคำถามว่าปลูกละมุดแบบไหนให้ได้ดกนะคะ ตอนนี้ก็คือที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ สวัสดีค่ะน้องปรียานะคะนะคะละมุดเราก็จะดกมากเลยนะคะ เห็นไหมคะสเต็ปการปลูกละมุดให้ลูกดกนะคะ เพื่อนๆเราก็ ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ รอง พื้น
อ่ะปิยาเข้าไป
ต้นละมุดนะคะ แล้วก็ มี เปลือกกล้วยแห้งนะคะ สุกแล้วก็เอามาลองเนาะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นละมุดของน้องปียานะคะ คุณย่าเราปลูกไว้ให้นะคะ ซึ่งซึ่งน้องปียากับน้องยินดีก็จะเนี่ยค่ะ ลูกใหญ่และดกมากเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เราก็จะพามาเก็บละมุดกันเนาะวันนี้เรามาเยี่ยมคุณย่านะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเก็บละมุด ลูกใหญ่ ๆ แบบนี้ค่ะ กับกรุงเทพมหานครนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ น้องยินดี อันนี้น้องปิยาสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะกล้องก่อน เห็นไหมคะนี่ค่ะ เราก็จะพามาเล่นกับเด็กๆนะคะ ก็ เพื่อนๆก็ลองปลูกได้นะคะละมุดเนี่ยค่ะ ลูกใหญ่มากนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็เดี๋ยวเราพาไปชมต้นละมุดเนาะรอบนี้ก็จะเริ่มหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเราเก็บช่วงเดือนมกราซึ่งดกมาก ตอนนี้ก็จะเริ่มเหลือ
เฮ้ย
ร่อยหล่อแล้วนะคะ
เฮ้ย
ดูน้องเขาแกล้งกันนะคะ พี่กับน้องนะคะ ก็น่ารักน่ารักนะคะ เป็นวันหยุดเนาะเราก็มาเยี่ยมคุณย่าแล้วก็สนุกสนานกันนะคะ ก็เดี๋ยว เทคนิคการปลูกละมุดให้ดกนะคะ เราก็แจ้งไปแล้วเนาะก็สำหรับคลิปก่อนที่ไม่ได้แจ้งก็ แต่รอบนี้ค่ะ ก็คือเรามาถามคุณอาแล้วนะคะ เพราะว่า เราก็จะได้วิธีที่ปลูกละมุดให้ดก เพื่อนๆลองทำตามได้นะคะ เราก็ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ที่ปุ๋ยแห้งเนาะปุ๋ยคอกแห้งอะค่ะ
งานหอย
แล้วก็รองพื้นก้น หลุมนะคะ ก็จะได้ละมุดที่ดกแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ
บาย
ดกและใหญ่มากหวานมากเลยนะคะละมุดพันธุ์นี้เห็นไหมคะ เดี๋ยวพาไปดูละมุดที่เหลือเนาะจากที่เราเก็บ ตั้งแต่ มกราก็จะดกมากตอนนี้ก็จะเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ก็จะเหลือร่อยๆแต่ว่าดอกเขาจะออกเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองใช้สูตรนี้ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูต้นละมุดกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นลูกที่เขาออกหลังรุ่นที่เราเก็บไปช่วงเดือนมกรานะคะ เพื่อนๆซึ่งช่อดอกนะคะเขาก็จะออกเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นต้นละมุดที่เราถ่ายตอนเดือนธันวาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ซึ่งเห็นไหมคะ ดอกเขาจะออกเรื่อยๆเมล็ดเล็ก
ไปทำยูทูบ
ผลเล็กของเขาก็จะออกให้เราเรื่อยๆนะคะ ติดดอกออกผล แล้วก็เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ดอกเขาก็จะมีหลายรุ่นให้เราได้กินตลอดเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้คือดอกละมุดแล้วก็ติดผลแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เพื่อนๆลองใช้สูตรนี้ปลูกละมุดได้นะคะสำหรับใครที่ปลูกไม่ไม่มีผลเนาะหรือผลไม่ดกเนี้ยค่ะ ก็โคนต้นนะคะ พอดีเขาจะจัดสวนเนาะเขาก็เลยเอาดินมาถมนะคะ ก็แค่ใช้ ปุ๋ยคอกนะคะรองก้น รองก้นหลุมละมุดนะคะ แล้วก็จะได้ละมุดที่ดก แล้วก็ออกดอกให้เราเก็บกินได้หลายๆรุ่นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอรุ่นนี้สุกสุกไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นต้นละมุดที่คุณย่าเราปลูกไว้ให้นะคะ ก็จะเป็นสองต้นเนาะเนี่ยค่ะ ดกมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็จะเหลือแค่ เอ่อ รุ่นที่รุ่นใหม่ๆเนาะเพราะว่าช่วงนั้นเขาสุกไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็เลยมาเก็บเหลือที่เหลือนะคะ อันนี้จะเป็นลูกเล็กเห็นไหมคะเขาก็จะออกหลายรุ่นให้เราได้มากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมีเก็บตลอดนะคะ ช่อดอกเขาก็จะออกเรื่อยๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ
มาดูอันนี้ก่อน
เนี่ยค่ะ
มาดูอันนี้ก่อนสิ
ดอกละมุดนะคะ
มาดูอันนี้ก่อนสิ
น้องยินดีก็จะชวนมาดูมีขนุนด้วยนะคะ ขนุนก็ค่อนข้างที่จะต้นต่ำแล้วก็เนี่ยเห็นไหมคะ
ว้าว้าว้าลัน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 
ขนุนก็จะต่ำมากนะคะ ช่วงนี้ก็จะแดดจัดๆเราก็จะพาเพื่อนๆมา มาดูละมุดกันเนาะเนี่ยค่ะ ปลูกเพื่อนๆลองปลูกได้ง่าย ๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างบนเขาก็ยังมีลูกเหลือให้เราได้เก็บนะคะ เมื่อกี้เราก็ชิมลูกสุกหวานๆมากนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ต้นนี้ก็จะเหลือไม่ค่อยเยอะแล้วก็รอรุ่นต่อไปนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆ อีกต้นหนึ่งนะคะละมุดก็จะเป็นพันธุ์เดียวกันเนาะสายพันธุ์เดียวกันเนี้ยค่ะเห็นไหมคะ ถ้าอย่างนี้เขาจะสุกคาต้นแล้วเขาจะหล่นนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็จะไม่ค่อยดกมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็สูตรปลูกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเอ่อต้นนี้เห็นไหมคะ ลูกเขาก็ออกให้เราได้หลายรุ่นนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆลองปลูกแล้วก็ทำตามได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมีกินละมุดตลอดนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เล็กๆ ลูกน่ารักน่ารักนะคะ เพื่อนๆ ต้นนี้ก็ลูกเล็กก็กำลังจะออกอีกเยอะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ดกนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้จะสามลูกสี่ลูกเลยนะคะ ต่อพวงเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เราก็รดน้ำเช้าอย่างเดียวนะคะ เรารดน้ำรอบเดียวเนาะ เนี่ยค่ะ ลูกเล็กๆก็ยังมีให้เราออกมาทยอยให้เราไว้เก็บกินนะคะ เพื่อนๆ เป็นการพาชมต้นละมุดและเก็บละมุดตอนเรากลับบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ละมุดละมุดนะคะ ละมุดลูกดกๆนะคะ จากต้นคุณย่าของเราเองนะคะ ที่คุณย่าปลูกไว้ให้นะคะเทคนิคง่ายๆที่ให้ละมุดดกนะคะ เราก็แค่ปลูกแบบบ้านๆแต่ช่วงเราใส่ปุ๋ยคอกแห้งนะคะ รองพื้นนะคะ ปริมาณแค่หนึ่งส่วนก็พอนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็จะแต่งกิ่งถ้าต้นเขาตายเราก็ต้องตัดออกนะคะเพื่อนๆ แล้วกิ่งแล้วกิ่งกิ่งใหม่เขาก็จะออกมาให้เราเล็กๆแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นโคนบริเวณโคนต้นของต้นแรกนะคะ ที่เราเอามาให้ชมเนาะต้นนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ ยังไม่มีต้นที่เอ่อแตกแล้วก็แก่ตายไปนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็สำหรับวันนี้เราก็ได้คลิปละมุดเอ่อเยอะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ละมุดลูกดกๆหวานๆนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกถือว่าใหญ่สมบูรณ์มากเลยนะคะละมุดเราจะปลูกไร้สารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เราไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเนาะเราก็ปลูกแบบธรรมชาติ แต่เราก็จะมีเทคนิคตอนรองพื้นหลุมนะคะทำให้ลูกดกนี่ค่ะ ดกมากนะคะสำหรับคลิปนี้รัฐก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะเข้ามารับชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าถ้ามีเทคนิคดีๆนะคะ วิธีการปลูกผักผลไม้ที่ดกๆ เดี๋ยวเราจะเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ก็ thank you for watching my video. See you again next time. Bye bye. Have a good day. Bye bye.